นี่นะครับ ชิบหายแล้วครับน้ำเงินโดนครับ บ้านเลยครับมุมรองเลยมุมนั้น คนใต้มือสั้นเลยกันเนาะ ข้างๆเป็นสนามตะกร้อนะครับ ฝั่งนี้เป็นปีตองนะครับ นักมวยต่อยครับ เฮ้ยช่างภาพแค่มือ แดงยังกล้าอยู่นะครับน้ำเงินไม่ไหวแล้วครับ น้ำเงินมึนแล้วครับ เอาเลยต่อเลยครับโอ้ครับ อัพ ที่ชอบ
เก็บไว้ในห้องเต็มหมดเลยปากกาเนี่ย
น้ำเงินโดนครับ
ก่อนในห้องบก
โอ้ยโอ้ยครับ
ติดติ๊กเกอร์
โอ้ย
ว่ามันหาย โดนยึดเลย ปากกาเหมือนกันเมื่อก่อน
นี่ครับนี่หมูลุยนะครับนี่เป็นหัวหน้าชุดนะครับ <laughs> น้ำเงินเดินแดงอัด
บอกให้เคลียร์สถานที่ไม่เคลียร์เลยต้นนะ
เคลียร์แล้วหมูไปไหนหมู ตกหนองล้างมันเลย
โทรศัพท์ใคร
ของพี่บอย
หน้าจอมันลายเป็นแมวเนี่ย
โดนเชือกรอมึง
ยังว่าแล้วทีนี้
ตากล้องพร้อมนะ
นี่ผมหยอกแก้ไม่หรอเนี่ย
เริ่มครับเริ่มครับ ไป ไม่เลยคำเท่าที่เลยเลย ใช่ โดนอัดนั่นฝ่ายน้ำเงินโดนอัดนะ โอ้ย ไปเลยเม่นมืดอ่ะ เอา
<laughs>
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย พอยังพอยัง